ที่หอประชุมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม คณะครูนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้ร่วมพิธีถวายราชสักการะถวายพระพรชัยมงคล และพิธีลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ทั้งนี้คณะผู้บริหารและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา พร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ให้พระองค์ท่านทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง โดยมีนายดุสิตสะดวกผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม เป็นผู้แทนกล่าวเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย และพระสติปัญญาทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆมากมาย โดยคำนึงถึงประโยชน์สุขของประสบนิกรเป็นหลักตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยในฐานะกษัตริย์นักพัฒนา ทรงให้ทุกอย่างกับประสบนิกรและชาติบ้านเมือง ทรงงานอย่างหนักเสียสละประโยชน์สุขส่วนพระองค์ ตรากตรำพระวรกายอย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เพียงเพื่อมุ่งหวังให้ประสบนิกรทั่วราชอาณาจักร มีความสงบร่มเย็นและมีความกินดีอยู่ดี พระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยนั้นใหญ่หลวงนัก สมดังที่พระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม